ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ พุทธัง อเวโรติกันตาเนปันติติรายตายังปฏิโออิตังติสังเกรัตนะปณิตังเอเตนะสัพ นะสวะติโห ตุ ติปิโส อันตุเตภวะตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวะตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพ
นะครับเป็นการสมโภชแผ่นศิลาฤกษ์นะครับตลอดจนเป็นการรัชนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้กระผมใคร่ขออนุญาตกราบเรียนเชิญ ท่าน วิศวชาติสุวรรณราชผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิค
เข้ากับโรงเรียนการช่างกาฬสินธุ์ พ.ศ. 2522 เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนเทคนิคกาฬสินธุ์ และในปี 2500 สถานที่จัดการเรียนการสอน ซึ่งเรื่องดังกล่าวกับผมได้นำเรียนผู้บริหารระดับสูงในสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ซึ่งมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องจัดให้มีอาคารดังกล่าว และในที่สุด ในปี พ.ศ. 2565 สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา
จงเป็นพงประกายโลกเป็นที่ว่างเหมาะสำหรับการนะครับประกอบพิธีก่อสร้างอาคารเรียนและนะครับปฏิบัติการสาขาวิชาการท่องเที่ยวและสาขายากนะครับเปิดหน้ากากในการใช้เสียงด้วยความเคารพนะครับผมรับวัคซีน ครบบริบูรณ์และก็ดูแลสุขภาพตรงนี้เป็นพิธีอันศักดิ์ สาทังสัพพยัญชนะเกวะปริปุณังปริสุทธังธรรมจาริยาปกาเส
อา ปะโตภมวันติสุนัง ตังสุบังคานังสุปภาตังสุโห